เอาอะไรอยู่ข้างล่างนี่สันนี่
อืม
เห็นเสียบมามาแยงหำทารัดเลยบ่
เออ เออเรียนนอนหลัดเด้อ จากเพียงนอนไปเลยเด้อ
อะไรมาแต่ไฉนี่วะฮะ
เรียนมาหลัดเลยเด้นี่อืม อืม อืม เรียนมาหลัดเลย
แอบขี้ลือมาแต่ไฉมาแต่บ้านโพ้นสันวะ
ให้เขาปั้นเด้อ
เอาเอา
ให้เขาปั้น
เอา
สนใจเลยเด้อ
สนใจจะบอกแล้วเขาปั้นกันเลยเขาปั้นก็สนใจเอา
เอามาเรียกขาน้องกันเด้อ
แมงหำขึ้นเลยแม่
เรียกตีน้องกันได้จังเลย
อืม
จากเพียงเป็นอยู่เด้ บังบังโดนนอนระบาดปุ่นอ่ะ
แกยังไงแม่
กิกกี้
เดี๋ยวเผ็ดทีเด้อ
กินลูกมาครับ
เผ็ดทีเด้อนี่พุ่นนี่คมเบิ่งมวยอยู่พุ่น
อืม
มวยอยู่พุ่นผู้เดียว อืม
ยังห่างขาใส่ลำโพงเขาได้น่ะแตก
อืม เออเออ
ว่าเล็กน้อยชกเหรียญนิดหน่อยวะ
เอาเฮ็ดอีหนัง ฮะ เฮ็ดอีหยังนี่
อืม
เราล้างถ้วย หน้าตึงบ่มื้อนี่ฮะแม่ล้างถ้วยให้คุณย่าบ่มื้อนี่
ปล่อยไม่มา
โอ้ย
ปล่อยไม่มา
ฮ้อนเด้อนี่พัดลมมาดิ พัดลมละเลย
นี่ได้ผัดดินนี่เพิ่น
บ่เย็นอยู่นั่น
อ่าเห็น
พัดลมหน่อย
<laughs>
ลมพัดลมหน่อยให้คมก่อน คมหน่อยให้คมก่อน นี่ตึงกำลังกินน้ำฮ้อนครับ น้ำฮ้อน โอ้ยเสียให้มันก็เป็นแต่เย็นนะวะนี่วะฮะ เสียอีหยังมีแต่หางหนาเว้ย อ้อ เสียอีหยังมีแต่หางหนาจังซั่น พัดลมมันก็น้อยหน่อย ลมมันก็น้อยหน่อย เขากินเขาอิ่มแล้วจังมา กินเขาอิ่มแล้วจังมาเฮ้ย มาปั่นมานอนถ่ายคนนะ อืมอ้อ ตั้งว่าแฉบมากออกมานอนข้างนอกเลย ขี้ขาปัง ขี้ขาปัง ให้ถึงอาบน้ำให้แว้งนอนเด้อ ถึงอาบน้ำให้ปั้นเด้อต้องนอน
กินแล้วลูกมันฮ้อน
จังรับสบาย
อยากกินบ่ได้นี่
จังรับสบาย
อยากกินน้ำฮ้อนนี่มันกินบ่ได้
สนใจน้ำร้อน ทำไมน้ำร้อนได้ตึงใช่ไหม
บ่กินนะลูกเนาะบ่กินมิ นี่ อยาก อืม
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 อืมพระเอ๋ พระเอ๋ พระเอ๋แล้วเนี่ยนะ พระเอ๋แล้วเนี่ยนะปะ มา เออ ไปเลย เอาพังหมดแล้ว
ไปนอนหาไป
พังหมดแล้วทีนี้ อืม อืม เพื่อนเห็นแม่เพิ่น เพื่อนเห็นแม่เพิ่น
แม่เก็บไว้นี่เด้อ
อืม
อืม
มีสามเม็ด
คุณ
อ่า
กินก่อนนอน
เศร้าเศร้าปวดเลยเนาะมีให้กิน
ไปบ่ล่ะยังไป
คิดแต่มันยัง
ไป
ไปหาแม่เปล่า
นอนเดี๋ยว
ตรงนี้มันปวดเป็นดิ
ที่นี่
ไม่เปลี่ยนฟัน
เอาเว้าแล้ว
ที่ตายอยู่นอนแล้ว
อยากนอนเฮ้ยคุณ
เอ๊ะ
พี่หลานจะกินนมพี่หลานจะกินนม
นั่น
เอ้ยขี้ลายเฮ้ย
นั่น อืม
พี่หลานจะกินนมเหมือนจัก
ป้าป้าไปหือไปหือ
เห็นแม่เพิ่นห้องหลัดเลย
ไปซื้อซื้ออันยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
ที่บ้านก่อน ก่อนนอน
ไปซื้อยิ้มหวาน
อ่ะ
เอ๊ะหือ
อย่างนี้
บนนอนเลยไปคุณไอ้ยายพาอุ้มอะไรมาคุณออกไปทางคุณได้ดึกๆนะ
เอ้าจังอยากนอนแล้วบัดทีนี้
คักเลย
เอ๊ะ ไปทางเรือไปทางเรือสีดูไปซื้อ
แต่ห้องนอน
ทางเรือสีก่อนสีก่อนไม่ไปอะไรได้สัสีดู ไปทางเรือ
ข้าวไปเลยเด็กเขามาสี่เลยกระเด็นจ้ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงอมันจัก
ไปทางเรือ
โอ้ยปั้นนี้แล้ว
ไปนอนไปลูกไป
พูด
ปั้นนี้แล้วเด้อ
นี่ล้างปากก่อนนี่
ปั่นไปนอนมันนอนมันแล้ว
ข้าวต้มติด
นอนไปนอนแล้วหัวเสียบสิไปนอนคือกัน
เสียงรถเขามาหัวจักเด้เสียง
เสียบล้างปากกัน
บอก
ไฟลุกปึ้งบัง
ล้างปากกัน
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายก่อน
มาเร็วๆ
บ๊ายบาย บ๊ายบายเออ
แล้วเลย
บ๊ายบาย อ่ะบายบาย
มันงง
<laughs>